สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับพวกเรานะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับเย็นนี้นะครับ
เอากินน้ำไปกินยังไง
แซ่บๆครับ ของแท้เลยบวรายใหญ่ห่างครับผมวันนี้
เรื่องเอาว่าติ
ลาบเนื้อครับ <laughs> กับลวกจิ้ม
หัวไข่
ครับเมนูของเราวันนี้นะครับ ลาบเนื้อนะครับ เป็นลาบเนื้อวัวนะครับผักของเราก็มีมะเขือแล้วก็ อย่างมะตูมซาอุบ่
เนาะปูนจะ
แล้วก็ลวก
เกลือพวง
เนื้อจิ้มนะครับ
เอาห้องมากันก่อน
โอเค
มะเขือพวงนะครับภาษาอีสานก็มะแขวงนะครับ
มันก็ดำดำนั่นโอ้หนึ่ง
มันอยู่ในตู้เย็น
มันช้ำตู้เย็นนะครับไม่ใช่สีม่วงครับแตงกวาผลไม้ของเราวันนี้เป็น
อืม น้ำมัน
มะม่วงนะครับพันธุ์มหาชนกของเรานี่เอง สุกและหวานหอมนะครับตอนดิบเปรี้ยวนะครับ
มันก็ของมันก็มันเหมือนมันย่ำเนาะ
ใส่กับข้าวเหนียวนะครับวันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมใจนะครับ
มันย่ำเลยอยู่ก่อนกันเนาะ โอ้ยหมดแล้ว
ของแซ่บของเรา
มันยังอยู่
ไปลุยครับลุย
มามาลูก
ข้าวเหนียวนะครับสมชื่อนะครับผม นี่จำเบะเลย
คือ กินได้บ่ลูก
มันกินได้ปะ
เพราะว่าเผ็ด
อืมแกงกรอบอยู่
ล้างอยู่บ่ผักอันนี้จ้ะ
ล้างแล้วพักล้างแล้ว
มันมันเปียกนะ มันเปียกก็แปลว่า ไอ้
มันในกกกระเปียกผล
มันจะทึ่งอยู่
อ๋อข่อยล้างแล้ว
มันอยู่สูงอยู่ กินได้บ่ฝึกลวกเนื้อ
ผมใส่อูครับ
คือเนื้อมันเมื่อคืนนี่เราบริกินหรอครับ
แม่
ข่อยกวาดกินอยู่น้ำคืน
เดี๋ยวสุดเด็ด
บ่กินอาหารอย่างแกงเห็ดปวกเนื้อหนาว
อืมก็เค็มนะบี
คืนนี้กับเช้านี้ข่อยกินน้ำเนี่ย
ปลาในน้ำแห้ง
ข่อยเนี่ย
เดี๋ยวน้ำจิ้มให้
ไม่ใส่น้ำตาลนะลูกมันเค็ม ใส่มะนาวแล้วบ่
ไม่ได้ใส่ตำน้ำจิ้มขมใส่
อ๋อไม่กินขม ไหนลองชิมดูแล้ว
เป็นไง
อร่อยไหม ฝีมือว่าไง อร่อยอยู่ลูกอร่อยอยู่ ทำเป็นอ่ะ
หอมพอใจเบิดแล้วหอม
ถึงบ่ลูก ถึงบ่ อืมเอาลูกนะ
คือไอ้รอทีมน้ำจิ้มหน่อย
อืมมะเขืออ่อนมาก แซ่บ
ข้าว ข้าวน้ำเผ็ด เอา จะกินหมดแล้ว กินผักด้วยลูกกินผักด้วย กินแตงค่ะ
ต่อไปก็รับซื้อแตงกวาหมากปลาย กับตาดำ ให้หมู
มัน มันขนาด อืมอืมมันเหมือนนี่นั่นยังไง
กำลังเป็นมาร์กแล้วบอก
อืม แล้วก็เป็นแกงข้าวปวกมันเหมือนมันอย่างมันสวนบริปะหาหาเล็กมัน นะผู้ใดก็ได้ ผู้ใดก็ผู้ใด ไม่ปวด ผู้ใดกินตาก็มีผู้ใดก็บ่ผู้ใดจ้าดอก
ทางสารคามเฮ็ดเผิ่งออกเลย
ป่าก็บ่มีไปหาผู้ใดเขาแบบไปหาน้ำปลาหน้าเขา
มีใดให้เขาไทยเอาเบิดแล้ว สิเหลือยังกินให้คำบ่อนุรักษ์บ่มีความรู้เนาะ คนบ่มีความรู้มีแต่เอาง่าย
มันเมื่อคนอยู่คนไม่มาหา ก็ดันเปิด หัวปวดหัวหมด
ถ้ามีความรู้มันก็มีเนื้อหาตัวทำงานอย่างอื่น มันบ่มีความรู้บ่มันยังบ่เฮ็ดหยัง
เรื่องมาสูงนี่นะ
สายปลาเจ้าของ
อะไรบอกคือ มันเกิดในคุกบัวได้เป็นบ่ลูกนั่นตายแล้วบ่
มันก็สองหน่วย ประมาณโคกบ่ กินลำกิน
เพิ่งเอามาดิเผื่อนะแก่บ่
บอกแก แกบ่ทันเนาะ
เอ๊ะเห็นว่าไงสิว่าบ่แก่ กินแต่มันแก่บ่ทันโอ้ย เม็ดเหลืองเม็ดเหลืองไป
เรื่องบ่
อืม
เมื่อข่อยกินบ่แกเมื่อข่อยกินอิ่มแล้วบ่ลูก
เอาไว้ให้แก่ได้แล้ว
คืออิ่มเร็วเลย
อันนี้
ทำไมหนูอิ่มเร็วจังเลย
กินได้อยู่
บ่ได้เอาบ่ได้แก้
อ้าวกินก่อนหมู
ขาว
นักหนอกงอกงอกงอกเนาะ
ไปเลย อิ่มเพิ่นว่าบ่บากบ่ตีงเลย
มันกินอันนั้นยังไม่กินเนี่ย
อืมกินลาบ กินลาบผู้เดียว
มันบ่ได้เผ็ดเนี่ยมันกินได้เนี่ย แดงที่สุด
แต่ตอนข่อยซิมข่อยซิมถือบักพริกหลอที่ข่อยหั่นใส่นี่
ฮึ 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 ไปแล้ว ใจเอาน้ำไม่กิน เอาน้ำมาพี่เอาน้ำเปล่านี่นะน้ำไม่เย็น
พริกไปลูกพริกไป
เน้นน้ำมันเลย
นี่ลูก ใช่
เน้นราคาเลย
โอ้เห็นแล้วบัดนี้ ย่านจะน้องลื่นแล้วเนาะอันน่ะไปแล้ว
อืม
กินน้ำหลังน้องก็ไปแล้วได้บัดนี้
มากินไหมพี่มากินไหม
<coughs> กินเจ้าดีไหมลูก
พี่มองไม่มืดแล้วก็มาทำที่แล้ว
มากินเจ้าดีมากินเจ้าดีมา
มากินอีก
กับเล่นเกมเป็นทีมเนาะ อ้าว มันจะเกม ตำรวจนั่งเต็มอยู่ร้านเนื้อนี่บ้าน
อันนี้ค่ะ
หนาพวกยังค่ำ ก่อนจะหอดฟาร์มหักนะมาทางเมืองสกลนะ เลยปั๊มตาดาวมาจะมา ตำรวจหนองสนมสกลนคร ใส่เขามากินข้าว รถตรวจเวียนยามเขา
บางอย่างมันจะไปกินแบบแซ่บกินข้าว
แซ่บ บวงบ่มีบวงเนาะมักม่วง
แม่ไปไปไปอวดน้องคุณมาก่อนเพื่อน ดังมือพักกระเดาเกิดเนาะ
ล้างก่อนนะ
นี่นี่เสร็จนี่ไหมเอ้า เอ้า ตักไป
กินบักม่วงพี่น้อง ผลไม้สุดอร่อย
ถ้ามันมาหวานอย่างเดียวมันเปรี้ยวมัน มันก็ลงกับมันดวด
กดไปเนี่ย อืม ว้าว
เนื้อหลายในกับหมอเนาะ
อืมเอา นี่ครับมะม่วง อืม หอม
น้ำมันคือเบิดหมูวังเว้นนะ หรือว่าใส่ว่าเสา
น้ำไหน
น้ำในอ่างมัน
บ่ได้เอาใส่แล้ว
แต่มันฮ้อน
ฝนมันตกอยู่ก็เลยว่ามันสิเต็มอยู่แล้ว
เอาใจคืนนี่แล้ว
ตอนค่อยไปมันฝนตก
แม่มาแม่เอาใส่อยู่แม่เอาอัน
ค่อยให้อาหารมันมื้อเช้านี่ฝนมันตก
แม่มันเอาผักให้มันกิน มันยังเหลือหลายแม่ก็เลยกล่องมันแม่ก็เลยใส่เลย
โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับอีเมล
มันฮ้อนอ่ะมันก็เลยกินน้ำหลาย
เอาลงเอามันลง
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่มันลงเล่น
แซ่บหลายครับผม
จับน้ำมัน